คะ อ๋อออสเตรเลียนี่ มีหลายประเทศแล้วนะสะสมสะสมสะสมอยู่ สะสมหนุ่มหนุ่ม
พวกเราดูกันอยู่เราก็เลยว่า
มาจ้ะหนุ่มออสเตรเลียค่ะ สี่นิ้วโอ้รู้หลักโหงวเฮ้งด้วยนะ นี่
อันนี้เป็นร้านที่สองที่เรามา
อ่า
A bit lower. Yeah.
โอเค
Yeah.
อ่า
No. Oh.
เขารู้หลักโหงวเฮ้งด้วยนะว่าต้องสี่นิ้ว
Yeah, what did I have before? Yeah, here.
โอเค นี่ หลักโหงวเฮ้งที่ถูกต้องแล้วค่ะสี่นิ้ว
Yeah.
บีบไปแค่นี้เลยชึบ นี่ค่ะ
Yeah, not staying that I Yeah.
โอเคไหมคะ
Yeah, good. Good.
ขอบคุณค่ะ
Yeah.